joe channel on tour ไทจงไทจงหาวชี่ไทเย่
ปลาดุกตัวน่ะ
ปลาดุกเขาปลาคอ
ปลาดุก
ปลาดุกไงปลาดุกลงไหนเด่น
ปลาดุก
ไหนเนี่ยพาไปไหนเนี่ย นี่ครับ joe channel on tour ครับ พา กระบอกผลวิถีชีวิตของคนอีสานครับ
เบ็ดคันเนี่ยในไต้หวันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ
เบ็ดจะขั้น เอามาจะขั้น
โอ้เยอะ นี่
ประมาณ9คันเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่9คันแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9
8 9เลย
9นี่เนี่ย หาไม่ได้นะ
เออ
นี่
โอเคครับ นี่ใส่ยังสภาพหรือว่าใส่ยังนะ ใส่ปลาช่อน
ใส่ปลาช่อนด้วยใส่ตะภาพด้วย
อ๋อไตไก่เนาะ
ไตไก่ไตไก่
เยอะอ่ะ
เยอะไตไก่อ่ะ
โอ้ดังไฟอ่ะ
ดังไฟ อันตรายเลย นี่ดังไฟอย่างเดียวเลย ใส่สุดยายมันถอดสองเข้าไปเด้อ
เดี๋ยวทีละ พูดสินะอะไร
นี่
โอเค
ใส่เยนอนเลยเหรอ
โอเค
ใครไปนอนไอ้ตุ้ย
เนี่ยนะสภาพน้ำอยู่ฝั่งนั้น
ไป อันนี้มีรู้ทั้งปลาช่อนทั้งสภาพน้ำครับ
ใช่ใช่ใช่
สองแบบ โอ้ทำไมทางมันเดินลำบากขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
มีมีดไหมปลานิลตัวเป็นโลเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
对啊，这个帮大他一个
เอาที่ช็อตมาช็อตเลยเนี่ย
จะเดินไปงั้นมันจะได้ตัวเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดินไปงั้นมันจะได้ตัวไง
เอาที่ช็อตไงที่ช็อตไง เนี่ยปลานิลตัวใหญ่อะ
เฮ้ยปลาช่อนนี่ว่ะ
ปลาช่อนตัวนึงปลาช่อนไปแล้ว
你不要啊
เอาไฟช็อตเอาไฟช็อต
ตั้งแต่ไหนวะ
มันก็ช็อตเราดิ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยว
เราอยู่ข้างบนไง
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวส่อง
นี่ไงน้าอยู่ข้างบนจอมนี้
เอ้ย
ปลานอนอยู่นี่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวผมส่องก่อน
ปลานิลหรือว่าปลาเลยนะ
ปลานิลตัวนี้
ปลานิลนะตัวเป็นโลเลยเนี่ย
น้าอยู่บนบกนี่แล้วก็เอาไฟช็อตตัวนี้เลย
เออเดี๋ยว
ขึ้นช็อตยังไงวะ
นี่ตัวนึงเนี่ยอันนี้
อันปลานิลน้อย
ตัวใหญ่
เฮ้ย
อันนี้
ขึ้นฝั่งก่อนเดี๋ยวจะช็อต
เอาปลาแทงเขาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
มีมีดไหมมีมีดไหม
ไม่มีแต่ว่ามีนี่มีด
ผมขอมีดหน่อยเดี๋ยวผมฟันโชว์เลย
เอาโอเคโอเคมีการฟันโชว์อ่ะ
โอ้ยดิเออใช่ใช่มึงฟันแผลไหนอ่ะ
ใช่ไหนเราพี่เดินมามันหนีไปแล้วอ่ะ
เอ้า
มันอยู่แถวนั้นแหละ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นไหนคนละตัวกันหนึ่งตัวเนี้ย
เอ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วสอง
เดินแรงอีก
หายแล้วไม่ตัวมันตัวมันใหญ่นะวะ
ตัวน้อยตัวนึง
เอาตัวนี้นะ
ไม่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันหายไปแล้ว
ไม่มันอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวส่องนะ
เห็นกี่เห็นอยู่เมื่อกี้
มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยว
นี่เหลือตัวนี้ตัวนึงเนี่ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยตัวเล็กไม่เอา
โอ้ไม่เอาตัวเล็กเลยกูเลยงึด
โอ้ซามูไรผมอยากผิดมาดิ
เออ
เฮ้ย
ตัวนี้มันใหญ่นะพี่ไม่ใช่เล็กนะเนี่ย
เล็กตัวเล็กตัวใหญ่ไปแล้ว
ตัวนี้มันครึ่งโลเนี่ย
ตัวใหญ่เดินไปแล้วตัวใหญ่กว่านี้อีกตัวใหญ่เดินไปโลเนาะ
ไหนส่องดิ
เออตัวใหญ่
ไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ก็มันก็ใช่ไงก็ใหญ่ไง
น้ำฟันตัวเล็กโซก็ได้เนี่ย
ฟันตัวเล็ก
ฮะ
เนี่ย
ตัวเล็กก็ได้เนี่ย
ตัวเล็กเหรอ
เลย
มันทำไมงออย่างเงี้ยมันจะได้เหรอ
ก็เลย
ได้
ฮะโอเคโอเค
ลองฟันดู
เราต้องมีวิธีเนาะ
เห็นตัวไหมล่ะ
ฟันแล้วก็ดึงกลับ
เจ้าเห็นตัวไหม
โอเคโอเค
ไอ้ตู้สองเลยเออ
นี่ไงนี่ไงดึงด้วยฟันแล้วก็ดึง
ดูนั่นดูนะ
จึ๊บ
โหตายจริงนะเนี่ย ตายไหม
ไม่รู้
ไม่แน่นะมันเต็มดูเต็มเนาะ
เฮ้ยมันขุน ตะมงพุทธิ
บัตรมัน
เดี๋ยวดูดิมันลอยตายแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ลอยหรอกพี่เก็บฟันไม่โดน
โดนหรือเปล่า
โดนแต่ไอ้โดน
เออโดนรู้คนฟันยังรู้ว่าโดนเนาะ
แต่มันน้ำมันลึกไง
โอ้ยไม่ลึกเท่าไหร่นะตรงเนี้ย งมดูเลยอุ้ย เกือบ
เดี๋ยวมันจะลอยตายหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
ไม่ลอยพี่ เก็บฟันไม่โดนไง เออนี่อะไรนะเนี่ย
อ่ะ
เห็นแวบๆนี่เนี่ยหลังๆเนี่ย
ไหนไม่
ไม่ใช่
ถึงตัวปลาไง
โอ้ดินไปแล้วล่ะไม่โดน
เออมัน ไม่โดนเหรออ๋อไป
ไม่โดน
โหเสียดายมากเลยปลามันตัวเบ้อเร่อเลยเว้ย
เฮ้ยใส่เบ็ดไว้ใส่เบ็ดไว้
เอาใส่
นี่ผมยืมมีดเลย
อ่ะ
มันเป็นขอมันเป็นขอน่ะ
คาบน้ำตรงนี้ตัวใหญ่เลย
หอกอุ้ยหอกก็ฟันให้
เยอะอยู่ไหนเนี่ย
คนเมาเหล้าเลยว่ะ
เมาเหมือนกันแหละ
ผมไม่ได้เมานะแต่พื้นที่มันเดินไม่ดีอ่ะ
ครับนี่ก็มา ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดปลาคอปลาตะภาพ ครับเต็มนี้ก็จัดเต็มครับมีทุกอย่างให้เลือกสรรครับมีก้อยหอยพวกนี้เรา มันมีหอยอยู่เนี่ย
แต่ตัวใหญ่ๆจริงนะเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าวันนี้ปลาติก็คงฟุกแล้วเนาะ
ประมาณโลนึง
หูน่ะ เสียงหนูหรือเสียงปลาเดี๋ยวนี้
เป็นป่า
โอ้ หัวลายเว้ยอู้นี่อู้ปลาช่อนตัวเบลอนี่นี่ไปไหนไปไหน
ฮะ
นี่นี่
ไหนไหนไหน
นี่นะ นู่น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  ไปแล้วซ็อกเกอร์ <laughs> ซ็อกเกอร์ เจอซ็อกเกอร์ครับลอยขึ้นไปเลยเนี่ยปลาซ็อกเกอร์กูละเงิด มากับเป็นดอก FC ขั้นเทพครับ มาจักรยานไฟฟ้ามาตรฐาน หลงทางเหมือนมือเหมือนขึ้นเหมือนขึ้นมากกับหลงทาง <laughs> ทริปนี้ทริปมาหลงทาง เงียบหลาย บรรยากาศเศร้าๆครับเก็บไม่เก็บภาพสวยงาม
โอ้บกม่วงพุ่นน่ะ
นี่เดี๋ยวบกม่วง เอาม่วงเอาไปก้อย นี่ครับ
这个是四季的芒果啦，这样。
สุด อ๋อซูจิบังกอ
哎，
ไม่不会酸酸吗？
那
这个有酸吗？
应该现在没有芒果嘛，它还会生，
嗯，哦，
一年四季都会生，一年，
对啊，现在没有啊。
哎，一年四季拢会生啊。 <laughs>
哦，
这个芒果很奇怪。
好好，剩这树而已有哦，
哎，
其他都没有剩嘛。
对呀，就是四季种的，
哦，
哎，只有这一颗<laughs> 四季种。
好好好，好，谢谢啊。
啊，不是不是。
ตอนนี้ก็เช้านี้ที่ไต้หวันครับ กำลังเดินทาง มายาม เบ็ดครับเบ็ดปลาคอใช้ปลาคอไว้ เนี่ย ไอ้ เนี่ยยังวะ เนี่ยไตไก่ครับใส่
โอ้ยมันอยากกินแนวๆอยู่พุ่นน่ะ
เนี่ย
ว่ามันติดวะ
ติดตัวนั่น เนี่ยใส่ไก่ครับบ่แน่ใจว่าเป็นตะภาพหรือยังเนี่ยบ่แต่ว่าติดเต็มเลย ติดเต็มเลยครับติดทุกหลัง ไปเบิ่งตัวครับ เป็นนั่นละ เอาตรงนี้เราไม่ได้ใส่เหรอ ตรงนี้ปลามันก็แลนอยู่มันเขาไม่ได้ใส่เลยเหรอ
นั่นไง
อันนั้นปลาตีดอันนั้นปลาข้อนั่นนะ ผมนึกว่าใส่ตรงนี้ไว้นะ เห็นมันดิ้น ปลาคอหรือเปล่า
บ่รู้
เดี๋ยวไปดูตัวครับ โอ้ โอ้ สภาพหรือปลาคอ ไม่ดูตัวครับเดี๋ยวผมถ่ายก่อน โอ้ปลาคอยักษ์
ปลาดุกตัวน่ะ
ไปดูเขาปลาคอ
โอ้ปลาดุก
ปลาคอตัวไงปลาดุกลงไหนเด่น
ปลาดุก ปลาดุก ฮะ
ปลาคอ ปลาคอประมาณตัวคือโลนึงเหรอครับนี่
ว่าที่รถแล้วตัวน่ะ
มันจับไปเด้อ นี่ครับใส่บอกยางบิ๊กเลยครับ สุดยอดครับ โอ้มันติดมือทื่อแล้วเนาะตัวยังไงเลย โอ้ปลาคอใส่ยังไงครับ
นี่ นี่คือเวียด
ฮะ
บ่ว่าพายเวียดพร้อม
เอาโอ้ตีจนปากเกือบขาดครับดีนะมาท่าน เอา นี่ครับของแท้ครับ FC มันเก่งหลายๆในตัวไงครับโอเคครับ
เอาไว้ดีก่อนมา
เขาใส่ไว้จักหลังยังไง
จักทำไม่ได้ ต้องพูดเขาก็ใส่อยู่
ใส่เอาไว้นี่กัน ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งสุดยอดครับ
โอ้ยถอดเกือบน้ำมันไหล
หากินตอนนี้ก็รอซื้อตั๋วรถอยู่ครับก็ ความเหนื่อยไม่ต้องพูดถึงครับเหนื่อยมากมายครับแต่ว่าความประทับใจนี่ก็มีสุดยอดเต็มเปี่ยมด้วยหัวใจครับผม กำลังใจดีมากมายครับ ก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับ joe channel ครับผมขอบคุณมากมายสำหรับ FC ทุกคนแล้วก็ คนที่คอมเมนต์คลิปด้วยแล้วก็ติดตาม joe channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ